สวัสดีค่ะ วันนี้ว่าผมช่องไพยา ถ้าทุกคนได้ดูคลิปนั้นอ่ะ อันนี้คือลูกอะไรอ่ะ ช่องคอมเมนต์ในคลิปนั้นไม่ได้คอมเมนต์ในคลิปนี้ก็ได้นะเนี่ย
อย่างนี้มันไม่ได้
ลูกอะไรอ่ะ แอบแกะมาแล้วนะ เดี๋ยวชิมก่อน
หนังสือยินยอมหย่า นี่เป็นหนังสือหย่า
แอนสกิน ความอ่อนเยาว์ที่เนรมิตได้ มีส่วนผสมของน้ำมันเมล็ดกัญชง เพื่อผิวหน้าค่อยๆ กระจ่างใส อยากผิวสวยแบบแอน เลือกใช้แอนสกิน แอนสกินครบเซตพิเศษเพียง
โอเคทุกคน
1,590 บาทส่งฟรีทั่วประเทศ
แกะไม่ได้ เดี๋ยว มาแกะที่ไหน
กินไปเลย
กัด
เออ
อร่อย
เอาไปหมดเหลือลูกเดียว คันหัว คันหัว คันหัว
เหลือข้ออ่ะบอกเขาว่า แต่ว่า
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
อร่อยอ่ะทุกคน มันเปรี้ยวใช่ไหม อันนี้ เอาอะไรกัน ก็ดี ก็ได้ อันนี้ก็นั่งดี อันนู้นก็ตั้งได้ แล้วคนอยากนั่งอันไหน คอมเมนต์มาเลย อันแรก อันที่หนึ่งไม้เหมือนที่ทะเลพิมพ์หนึ่งหนึ่งจุดจุดไม้มาถ้าอยากนั่ง อันนี้ ชิงช้าม้าใครอยากนั่งพิมพ์ สองจุดจุดม้ามา อันนี้ชิงช้ายาง ถ้าใครอยากนั่งพิมพ์สามจุดจุดยางมา เฮ้ย เราจะนั่งไม้ มันอยู่ใกล้ตูดเรา นี่เราได้กัดเราแล้ว เนี่ยทุกคน มันเย็นแล้ว ก็ถ้าผู้ติดตามเราลดอ่ะทุกคนเหลือ17เหลือ16ทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะอยู่นี่กับเราเป็นนานๆนะ แม้เราจะไม่มีตังค์พอไปถ่าย MV ก็ตาม แต่ คนเขาพากันไปขายของแล้ว แม่ไปแล้ว เมื่อคืนถ้า หายได้อะเดี๋ยวจะบอกมีกองภูเขาไฟกองใหญ่ด้วย ใกล้มาแล้ว อยากกินมะม่วงหิมพานต์อ่ะ แต่ลูกมันยังไม่เกิดเลย ทุกคนได้ช่องเพื่อนเราเสร็จแล้วฝากติดตามด้วยนะเดี๋ยวจะบอกว่าชื่ออะไรคลิปหน้า วางไว้ อุ้ย เราจะบอกอะ การบ้านน้อยมาก เราเนี่ยเคยดีใจมากเลย เหมือนว่าบ้านเยอะเสียใจ เพราะน่าจะเป็นกลางคืนนะ นอนหนึ่งทุ่มก็นอนแล้ว ถ้าเช็คเมนประมาณ2 ทุ่ม หมดละไปล้างปากก่อน เราไม่มีมือนะทุกคน ใช้ตีนอะไร ขี้เกียจอ่ะ ก็คนมันขี้เกียจอะครับจะทำไงได้ ร้อน ทิ้งน้ำ เราไปตัก ทุกคน ถ้าใครอยากเลิกติดตามเราไปแล้วแต่เห็นคลิปเนี้ยฝากเราด้วยนะ ไม่ทำไมไม่ได้ทำคลิปไม่ว่างไม่ว่าง เราไม่ว่างนะจ๊ะ เรามาอยู่ที่เครื่องเล่น เราอยู่ที่จักรยาน โอเคสละ เติมดีกว่า เราไม่ได้ขายของดีกว่าทำทาโกยากิกัน เห็นเราไหม เห็นไหมเดี๋ยว ดูทางนู้นก่อนเห็นไหม มีอะไรเล่นอยู่ อะไรที่ไม่เล่น ฝาเนี่ย มือเดียวก็ได้ นะ ให้เอาช้อนก่อน ผสมแป้งกันเรา ไม่ได้เล่นนาน ตีนแข็งหมด ถึงแล้ว โอเค แล้วทุกคน ตัวเกมระบาย เดี๋ยวไปเติมน้ำก่อนนะ ตอนนี้ มาหนูเล่นขายของเด้อ
เอาโทรศัพท์ไปไหนล่ะ
โทรศัพท์ก็อยู่นี่ไม่ได้หรอก
แล้วทำไมไม่เอาโทรศัพท์มาเก็บของไปเล่นขายของนะเอามาชาร์จแบต
ไม่เปลี่ยนหรอกหนูตั้งไว้
มาชาร์จแบตเอามาไว้นั่นมันไม่เต็มแบตอ่ะ
โอเค
ถือมาซะก่อน
โอเค มาทุกคนแค่นี้แหละ หรือว่าจะทำ
ระวังงูเลี้ยวด้วยมันเลื้อยตรงไหนนี่มันเลื้อยไป เลื้อยไปทั่วหลังเลย
เดี๋ยวทำขุดหลุมแล้วก็ค่อยๆวันนี้ไฟเราเยอะนะ ใครมาว่าเราได้มาเลยนะแค่นี้แหละ